ธรรมะดังดวงไฟใสสว่าง ที่ส่องทางนำคนพ้นความชั่ว ส่องสว่างกลางใจคลายมืดมัว เห็นแจ้งตัวตนเราจึงเข้าใจ ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ขอเจริญศีลเจริญธรรม จงมีแก่บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรายการธรรมะรับอรุณ ในตอนเช้าวันนี้ทางช่องทางเป็นทีม ถือว่าเป็นช่องทางที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหลาย จะได้นำข่าวสาร นำธรรมะ ทางพระพุทธศาสนา ได้มาเผยแผ่ได้มาประชาสัมพันธ์ ให้กับท่านทั้งหลายได้รับทราบ และได้ติดตาม รับชม รับฟัง ทุกเช้าก็มีพระสงฆ์ก็ได้มาหมุนเวียนผลัดเปลี่ยน กันได้มาประชาสัมพันธ์งานของพระพุทธศาสนา รวมถึงธรรมะที่จะได้ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเรา โดยเฉพาะกิจการงานของคณะสงฆ์ทั้ง 6 ด้าน ที่ทางคณะสงฆ์โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะภาคก็ดี เจ้าคณะหนก็ดี รวมถึงลงมาก็เป็นเจ้าคณะจังหวัด เป็นต้นที่จะได้นำมาเป็นนโยบายให้กับพระเจ้าคณะพระผู้ปกครองได้ประพฤติปฏิบัติ หรือได้ทำตามหน้าที่บทบาทของตัวเอง ในการที่จะได้มาช่วยงานพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการปฏิรูปกิจการคณะสงฆ์ทั้ง 6 ด้าน โดยเฉพาะคณะสงฆ์ในภาค 6 ก็ได้มีการตรวจข้อสอบนักธรรมเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ที่วัดพระธาตุผาเงา จังหวัดเชียงราย ก็ได้มีพระเดชพระคุณ นะ เจ้าคณะภาค 6 นะ ได้มาเป็นประธาน พร้อมกับเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัดในเขตปกครองภาค 6 รวมถึงพระสงฆ์ที่มีบทบาทหน้าที่ในการที่จะได้ไปร่วมกันตรวจข้อสอบ แล้วก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับกิจการคณะสงฆ์ต่างๆ อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายที่ยกขึ้นมานี้ก็เป็นตัวอย่างที่งานของคณะสงฆ์นั้นไม่ได้อยู่นิ่งนะ รวมไปถึงภาค 7 ก็มีจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอนเป็นต้นนะ เราจะได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันนะ สื่อสารถึงกันนะ ในการที่จะได้นำธรรมะรวมถึงนะ เรื่องของงานกิจการคณะสงฆ์นั้นได้ปฏิบัติเป็นแนวทางตามมติมหาเถรสมาคมก็ดี อันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็จะเห็นว่างานของคณะสงฆ์นั้นมีมากพอสมควรที่จะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ความจริงแล้วเนี่ยพระสงฆ์มีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งนั้น อันนั้นก็เป็นเพียงแค่เป็นการสมมติขึ้นมาให้มาปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาท ความจริงบทบาทของพระสงฆ์เนี่ยไม่ว่าอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่ เรื่องของการเผยแผ่ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นหน้าที่หลักอยู่แล้ว ข้อปฏิบัติก็คือการปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย รวมถึงกฎหมายกฎระเบียบประกาศข้อบังคับต่างๆนะของคณะสงฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมเป็นวิถีนะของชาวพุทธของพระสงฆ์เราอยู่แล้ว ญาติโยมทั้งหลายนะหลายท่านอาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างว่าพระสงฆ์นี่ทำอะไรนะมีบทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้างนะอันนี้ก็ถือว่านะความเข้าใจนั้นนะก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากมาย แต่ก็ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของรายละเอียดตรงนั้น แต่ว่าตอนเช้าวันนี้เนี่ยนอกจากกิจการงานของคณะสงฆ์แล้วเนี่ยนะเราก็จะได้มีธรรมะนะที่จะได้มาเผยแผ่ได้มาบรรยายได้มาพูดคุยนะให้กับญาติโยมทั้งหลาย โดยเฉพาะอีกงานหนึ่งที่ทางคณะสงฆ์ที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็คือวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งก็เป็นงานของเกี่ยวกับด้านการศึกษาสงเคราะห์ของคณะสงฆ์ก็คือการสอบธรรมศึกษาที่เปิดโอกาสให้กับ นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะ ที่มีความสนใจนะ ที่เราจะเอาธรรมะนั้นเข้าไปถึงในสถานศึกษา ให้เด็กได้รู้นะ ได้เข้าใจว่าการสอบธรรมศึกษานั้นก็ถือว่าเป็นการวัดนะ ความรู้ของเด็กของคนที่สนใจนะ โดยเฉพาะพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักในการที่จะได้ช่วยกันดูแลนะ เรื่องของการสอบธรรมศึกษา เพราะว่าไปสอนในโรงเรียนอยู่แล้ว ก็จะได้มีการสอบพร้อมกันทั่วประเทศทั้งวันนะ วันที่ 27 พฤศจิกายนนะ ที่จะถึงนี้ ดังนั้นเรื่องของธรรมะเนี่ย เรื่องของการสอบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่ๆนั้นได้รู้ อย่างน้อยที่สุดก็ได้รู้ว่าการสอบธรรมะนั้นให้เรารู้เรื่องอะไรนะ เข้าใจเรื่องอะไร วันนี้จะได้หยิบยกเรื่องของธรรมะเกี่ยวกับการเขียนเรียงความแก้กระทู้นะ ที่อาจจะให้ญาติโยมหรือว่าผู้สนใจเนี่ยนะ ได้เข้าใจว่าวิชาเรียงความแก้กระทู้นี่มันเป็นยังไง เนาะ ทำไมเราต้องเขียน มีกฎเกณฑ์ยังไง อย่างเงี้ย โดยเฉพาะเด็กๆนี่ก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในการอธิบายนะ ความจริงแล้วมันก็ไม่ยากตามระดับชั้น ในปัจจุบันนี้เนี่ย ธรรมศึกษาเนี่ย เขามีการสอบตามระดับชั้น ประถม มัธยม แล้วก็ประชาชนทั่วไป หรือว่าอุดมศึกษาเนี่ย มันมีสามระดับนะ แต่ก็อยู่ในชั้นตรีโทเอก ความยากความง่าย มันก็เป็นตามระดับนะ ตรีประถม ตรีมัธยม ตรีอุดมศึกษา หรือประชาชนทั่วไป มันก็มีความยากง่ายแตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการอธิบายเรื่องของกระทู้นี่ สุภาษิตนะ ที่ออกมาเนี่ยก็มีความยากง่ายก็แตกต่างกันนะ ไม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตรีระดับประถมนะ ก็อาจจะอธิบายง่ายหน่อยนะ แต่ถ้าตรีมัธยมก็อาจจะยากขึ้นไปนิดหนึ่ง ถ้าเป็นตรีระดับอุดมศึกษาหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยนะ สุภาษิตนะ ก็อาจจะมีความลึกนะ จะต้องอธิบายลึกซึ้งมากขึ้นนะ ก็คืออยู่ที่ความเข้าใจนะ ในเรื่องของ นะธรรมะหรือหลัก นะพุทธศาสนสุภาษิต คิดว่าพระสงฆ์นะที่ท่านได้ นะบวชมานานท่านก็ได้สัมผัสตั้งแต่สอบนักธรรมตรีโทเอก นะก็มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าปรับยุคไปตามยุคสมัย นะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการ นะแต่ว่านักธรรมนี่ยังคง สอบเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้ท่องนะแต่เขียน นะสมัยแรกๆนี้ยุคแรกๆก็จะมีการท่องปากเปล่า แต่มาอีกยุคหนึ่งก็คือการเขียนนะทั้งข้อสอบการเขียนเรียงความ นะการ ตอบปัญหาต่างๆเนี่ยก็ใช้วิธีการเขียนตอบ แต่ว่าธรรมศึกษานี่เราก็ นะให้เกิดความสะดวกความง่ายต่อ เด็กเยาวชนหรือว่า ผู้ที่มีความสนใจ นะก็มีการ เป็นข้อ ช้อยให้เลือก นะเป็นปรนัยนะ แต่เขียนเฉพาะเรียงความแค่กระทู้ธรรมวิชาเดียวเท่านั้น นอกนั้นก็เป็นปรนัยก็ให้มีช้อยเลือก นะถ้าเป็นภาษา ที่เราพูดกันเมื่อก่อนก็เรียกว่ากากบาทนะให้กากบาทแต่ว่าตอนนี้ให้ฝน นะให้ฝน นะแล้วก็ ให้ นักเรียนนักศึกษาได้เลือกข้อสอบ ข้อกขคง ก็จะมีความง่ายขึ้นสำหรับ นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไป เพราะนั้นแต่ละปีนั้นมีคนสนใจนะที่เข้ามาสอบเนี่ย โดยเฉพาะสถานศึกษานะที่มี พระสอนศีลธรรมที่มีบทบาทในการเข้าไปสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ย นะก็จะเข้ามา เขาเรียกว่าจะให้มีการส่งเสริมนะสนับสนุนนะให้มีการสอบ นะได้มากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของ <coughs> ภาค 6 ภาค 7 นะภาคเหนือตอนบนนี้ นะรู้สึกว่า ก็จะมี ความสนใจนะในการที่เข้าสอบเยอะ นะโดยเฉพาะที่ จังหวัดเชียงใหม่นี่ นะก็ถือว่าเยอะพอสมควร นะรวมถึงทั้งภาคก็ถือว่าเยอะ นะบางทีทั่วประเทศเนี่ยมีนักเรียนนักศึกษาเนี่ย มีคนสนใจในสอบเป็นล้านหลักล้านขึ้นไป ก็ถือว่ามีความสนใจนะในเรื่องของธรรมะ นะของ การเรียนรู้นะการศึกษา นะว่าธรรมะนั้น มีอะไรเป็นยังไงนะอย่างน้อยที่สุดเราก็จะได้รู้ได้ผ่านหูผ่านตา นะเรื่องของธรรมะต่างๆ แต่วิชานี่ ถ้าเราฟังแล้วก็เหมือนกับมันไม่ยากเหมือนกันนะ ถ้าฟังเหมือนกับเป็นนักเรียนฟังเนี่ย มันก็ไม่ยาก เรื่องอะไรนะ เรื่องของธรรมะ ธรรมะก็ธรรมะง่ายๆนะ หมวด 2 หมวด 3 หมวด 4 อย่างเงี้ย นะ ง่ายๆ ถ้าเป็นประถมก็ง่าย นะ แล้วก็เรื่องของ พุทธประวัติ นะ ซึ่งเป็นประวัติของพุทธเจ้าเนี่ย นะ บางที่บางแห่งก็อาจจะได้เรียนบ้างไม่ได้เรียนบ้าง ทุกอย่างก็อาศัยพระสอนศีลธรรมที่มีบทบาทในโรงเรียนนั้น นะ ได้มีการ สอน นะ ตามเวลาที่ทางโรงเรียนเขาจัดตารางให้ นะ แล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือเรื่องของศีล นะ ก็คือวินัยหรือว่าศีล นะ ถ้าเป็น ระดับตรีนี่ก็เป็น ศีลห้า เบญจศีล เบญจธรรมอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่า เป็นพื้นฐาน เป็นธรรมะพื้นฐานนะ ทั่วไปของ ชาวพุทธของเรา นะ ถามว่ายากไหมนะ มันก็ พอได้อยู่นะ พอได้ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ถ้าเราศึกษานิดนึง เข้าใจเรื่องของหลักของศีลนิดนึง นะ มันก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่ มันอยู่ที่การ สอนของ พระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะ ที่มีบทบาทในที่โรงเรียนนั้นๆ สถานศึกษานั้นๆ ที่จะทำความเข้าใจ ให้กับ เด็กนักเรียนหรือว่าเยาวชนอย่างไร อันนี้ก็เป็น งานที่เรา ท่านทั้งหลายญาติโยมก็ดีนะ อาจจะไม่รู้ว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ย ทำงานอะไรบ้าง ความจริงก็มีเยอะกว่านั้นนะ มากกว่านั้น ความจริงเรื่องของ ภารกิจหรือว่า งานของคณะสงฆ์นี่ 6 ด้านเนี่ย ท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้วนะว่ามีอะไรบ้าง งานการปกครอง การเผยแผ่ เรื่องของการศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ สาธารณูปการ หรือว่าสาธารณสงเคราะห์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของทางคณะสงฆ์นะทุกระดับ นะที่จะต้อง นำมาปฏิบัติในวัดของตัวเองอยู่แล้ว นะ ไม่ว่าอยู่ในระดับใด นะงานปกครองก็หมายความว่าการดูแลพระภิกษุสามเณรนะที่อยู่ในวัด อยู่ในเขตปกครองนั้น นะให้อยู่ นะร่วมกันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข นะไม่ให้มีการล่วงละเมิด นะข้อ พระธรรมวินัยนะหรือว่าข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละวัด นะที่จะต้องดูแลพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัดนั้นนะแล้วแต่การบริหารจัดการ ประการที่สองก็คือการเผยแผ่อย่างที่ได้พูดมานี่แหละว่าการเผยแผ่นี่ก็มีหลายวิธีหลากหลายนะการเทศน์การบรรยาย หรือแม้แต่การแสดงออกที่เป็นตัวอย่างที่เป็นแบบอย่างนั้น เราก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะ ความจริงการเผยแผ่พุทธศาสนานี่ทางช่องทางโซเชียลช่องทางต่างๆ นี้เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมายนะ มีเยอะแยะนะ ที่ญาติโยมทั้งหลายสามารถติดตามรับชมรับฟังนะ หรือติดตามที่เป็นข่าวสารนะ ที่เป็นธรรมะนะ รวมถึงทาง YouTube ทางอะไรที่มีพระเถระมหาเถระ พระนักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ย ที่ท่านทรงความรู้เนี่ยนะ ได้มาให้ธรรมะ ได้มาบรรยายเยอะแยะ เราสามารถติดตามนะ รับชมรับฟังได้นะ การศึกษาเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะ การศึกษาของคณะสงฆ์เนี่ยก็ถือว่ามีทั้งตั้งแต่ปริยัติธรรมนะ การกุศลของวัดนะ รวมถึงระดับมหาวิทยาลัยนะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าทุกจังหวัดนะ เกือบทุกจังหวัดก็มีอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมนะ การศึกษาของพระภิกษุสามเณรนะ ให้มีความรู้นะ ให้มีความเข้าใจเรื่องของพระพุทธศาสนานะ ได้มากขึ้น ได้กว้างขึ้นนะ แล้วก็การศึกษาสงเคราะห์นะ คือการให้ทุนการศึกษาก็ดี รวมถึงเรื่องของการสอบธรรมศึกษานะ ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยว่าก็คือเป็นการศึกษาสงเคราะห์นะ รวมถึงการศึกษาด้านอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมให้มีศูนย์เด็กเล็กในวัดก็ดีนะ รวมถึงโรงเรียนผู้สูงอายุนะ ถ้ามีในวัดเราก็ถือว่าเป็นการศึกษาสงเคราะห์นะ ที่อนุเคราะห์สงเคราะห์ให้กับคนกลุ่มนั้นๆเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในวัด ได้ใช้พื้นที่ของวัดนี่แหละ เป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์กลางนะ ให้มีการศึกษาเรื่องของธรรมะนะ ก็สอดแทรกเรื่องของธรรมะพุทธศาสนาไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่าการศึกษาสงเคราะห์นี่ก็ถือว่านะ เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน สาธารณูปการนี่ก็คือการก่อสร้าง ญาติโยมทั้งหลายอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมวัดต้องมีการก่อสร้างนะ ก็เป็นหน้าที่นะ หน้าที่ที่พระสงฆ์หรือเจ้าอาวาสหรือว่าวัดนั้นเนี่ย ก็จะต้องมีการก่อสร้างไปด้วย สร้างทั้งวัตถุ สร้างทั้งคน สร้างทั้งเด็กเยาวชนทั้งหลายเนี่ยนะ ก็สร้างรวมๆกัน หมายความว่าหลายรูปแบบนะ การก่อสร้างวัตถุสิ่งของก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะ แต่เราก็ต้องสร้างคนนะ สร้างเด็กเยาวชนทั้งหลายเนี่ย ให้มีธรรมะ ให้มีศีลธรรม ควบคู่กันไปด้วย และประการที่ 6 ก็คือด้านสาธารณสงเคราะห์เนี่ย ก็คือนะ เรื่องของการช่วยเหลือนะ ที่ญาติโยมเห็นทั้งหลายเนี่ยว่า เวลามีภัยพิบัติต่างๆนะ พระสงฆ์ก็ออกมาช่วยเหลือนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมก็ดี ไฟไหม้ หรือว่ามีเหตุการณ์ต่างๆนะ ที่เกิดขึ้นเนี่ย ในสังคมไทยเราเนี่ย แม้แต่เรื่องของชายแดนนะ ที่มีข้อพิพาทที่เขมรเนี่ยนะ เราก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือสงเคราะห์ พระสงฆ์ก็มีบทบาทนะ ที่จะนำข้าวปลาอาหารสิ่งของต่างๆ ไปช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะ อันนี้เราจะเห็นว่างานของคณะสงฆ์ทั้งหกด้านเนี่ยนะ มันเป็นหน้าที่ที่ทางคณะสงฆ์ทุกระดับนะ ท่านก็มีความสนใจความห่วงใย แล้วก็เอาใจใส่นะ เป็นนโยบาย เป็นข้อปฏิบัติลงมานะ ให้พระสงฆ์นั้นได้มีการปฏิบัติหน้าที่อย่างเหมาะสม และก็ถูกต้อง อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลายเนาะ ว่างานของคณะสงฆ์ทั้งหกด้านเนี่ยนะ ก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักนะ นอกจากนั้นก็ยังมีภารกิจงานอันอื่นอีกหลายอย่างนะ ที่พระสงฆ์ต้องปรับบูรณาการกับยุคสมัยในปัจจุบันนี้นะ ญาติโยมบางท่านก็อาจว่า โอ้ ทำไมพระสงฆ์เราไม่ปฏิบัติเหมือนกับสมัยโน้น สมัยพุทธกาลเนี่ย แต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เราก็ปรับนะ ไปตามยุคตามสมัยนะ อันไหนที่มันไม่เกินไปนะ เราก็สามารถ อันไหนที่ทำได้เราก็ทำ อันไหนที่ช่วยกันได้เราก็ต้องช่วย ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัตินี่ พระสงฆ์ก็จะไม่ทิ้ง เรื่องของการปฏิบัติก็เป็นการเผยแผ่ธรรมะอย่างหนึ่งนะ รู้เข้าใจแล้วนำมาปฏิบัติ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่หลักของคณะสงฆ์นะ อันนี้ก็มาพูดเพิ่มเติมให้กับญาติโยมนะ บางทีท่านอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่า เอ๊ะ งานคณะสงฆ์นะมีอะไรบ้าง ความจริงแล้วพระผู้หลักผู้ใหญ่นะ ท่านพระมหาเถระ เจ้าคณะภาคผู้ปกครองระดับสูงขึ้นไปเนี่ยนะ ท่านก็ได้มาพูด ถือว่าได้มาบรรยายเนี่ยบ่อยมากนะ แต่ว่าญาติโยมบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ดังนั้นในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะฝากเรื่องของการเขียนกระทู้นะ ให้กับน้องๆ หนูๆ นะ ที่กำลังที่จะไปสอบธรรมศึกษาก็ดีเนี่ยนะ เรื่องของสุภาษิตนะ ที่ออกข้อสอบมาเนี่ย เราต้องเข้าใจในความหมายก่อน เขียนให้ถูกนะ สุภาษิตบาลีเนี่ยอาจจะเขียนให้ถูกต้อง แล้วก็เข้าใจความหมาย อย่างเช่นว่า สติมโต สทาภัททัง อย่างเงี้ยนะ ถ้าแปลก็แปลว่า ผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่อ คนที่จะเขียนกระทู้ธรรมต้องตีความหมายให้ได้ก่อนว่า ผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่ออย่างไรนะ เราต้องแยกประเด็นว่า หนึ่ง สติคืออะไรก่อนนะ ถ้าเราจะเขียนต้องเขียนว่าสติมันคืออะไร ถ้าคนมีสติแล้วเนี่ย ถ้ามีอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ทำไมมันถึงเจริญทุกเมื่อ เจริญทุกครั้ง อันนี้เราก็จะอธิบายไปนะ ให้ความหมายของคำว่าสติ สติมันเป็นยังไง มันหมายถึงอะไรนะ แล้วก็ถ้าเรามีสติอยู่ตลอดเวลาล่ะนะ เรามีความเจริญอย่างไร อันนี้แหละมันก็ตีโจทย์ง่ายๆนะ แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการเขียนนี่ก็เชื่อว่าเนาะ พระอาจารย์ที่มีหน้าที่เป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนก็จะมีส่วนช่วยให้ความกระจ่างกับนักเรียนนักศึกษา รวมถึงนะผู้ที่สนใจทั้งหลายเนี่ยนะได้เข้าใจง่ายมากขึ้นนะ ส่วนวิชาอื่นๆนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการที่จะต้องสอบนะ เพราะว่ามีการติว มีการแนะนำนะ มีการบอกกล่าวนะ หรือว่าทำความเข้าใจกับนักเรียนนักศึกษาเบื้องต้นอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เชื่อว่านะ พระสงฆ์เราก็มีหน้าที่นะ ในการที่เราจะช่วยยังไง เอาธรรมะยังไง เอาศีลธรรมยังไง ให้ไปถึงในสถานศึกษา เพราะทุกวันนี้เราก็รู้เหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองเรานี้ ถ้าขาดศีลธรรมเมื่อไหร่แล้วก็จะมีปัญหาเดือดร้อน เพราะนั้นเราจะต้องเอาเข้าไปในที่สถานศึกษา แต่เราจะไม่ให้เด็กเขารู้อย่างเดียวนะ เราต้องให้เด็กเขานำไปปฏิบัติ นอกจากปฏิบัติในสถานศึกษาแล้วเนี่ย เราต้องไปปฏิบัติที่บ้านด้วยนะ ทุกวันนี้สังคมมันเปลี่ยนไปหมด เพราะนั้นเรื่องของศีลธรรมเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันเผยแผ่ ช่วยกันนำเข้าไปทุกที่ที่มันมีโอกาสที่เป็นช่องทางที่สามารถที่จะนำเข้าไปได้ โดยเฉพาะเด็กเยาวชนเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะ ถ้าเราโดยเฉพาะนะพระสอนศีลธรรมที่มีโอกาสเข้าไปในสอนในสถานศึกษาเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะนำเข้าไปแล้วก็สามารถให้เด็กเขานำออกไปที่บ้านด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ฟังแล้วความสุขหรือว่าความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็จะไปที่ทุกหย่อมทุกแห่งหนทุกเพศทุกวัย อันนี้ก็เราจะต้องช่วยกันนะ ก็มีความเชื่อมั่นว่านะ พระสงฆ์เรานั้นต่างก็มีบทบาทมีหน้าที่นะ ที่เราจะต้องช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเรานั้นนะ ให้เข้าถึงเด็กเยาวชนนี่ก็มีความสำคัญนะ แต่ละวัดแต่ละวาแต่ละแห่งแต่ละที่นะ โดยเฉพาะในชุมชนที่เราอยู่นั้นนะ เราก็จะต้องให้มันเข้าถึงนะ อย่างน้อยที่สุดมันก็ไม่ต้อง 100% ก็ได้นะ 100 คน ได้เข้าใจได้เข้าถึงสัก 10 คนก็ยังดี ดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลย ไม่เข้าถึงเลยนี่ก็ถือว่าในชุมชนนั้นก็จะเกิดปัญหาเกิดความเดือดร้อน ทางมติมหาเถรสมาคมก็ดีนะ หรือว่าทางรัฐบาลก็ดีเนี่ยนะ ที่มีการส่งเสริมให้มีโครงการโน้นโครงการนี้นะ หมู่บ้านรักษาศีลห้าก็ดี หมู่บ้านประชารัฐก็ดี รวมถึงเรื่องของชุมชนคุณธรรมก็ดีเนี่ย ล้วนแต่ว่าเราอยากจะให้ศีลธรรมหรือธรรมะเนี่ยเข้าไปถึงคนได้อย่างไรนะ อันนี้เราก็ต้องช่วยกัน ก็อย่างน้อยที่สุดก็ได้ไปสัก 10 เปอร์เซ็นต์ 20 เปอร์เซ็นต์ 30 เปอร์เซ็นต์ นะ ค่อยๆ ขยับไปก็ยังดีนะ ดีกว่าที่เราปล่อยปละละเลยนะ ให้สังคมไทยเรานั้นนะ เกิดความเดือดร้อน เกิดความวุ่นวาย เพราะนั้นก็มีความเชื่อว่านะ เรื่องของธรรมะ หรือว่าของพุทธศาสนาของเรานี้นะ ก็จะต้องมีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอน แล้วก็อย่าลืมนะว่าวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่นะของพระสงฆ์ทุกหมู่เหล่าทุกที่ทุกแห่งก็เราจะต้องไปทำหน้าที่นะในการส่งเสริมนะให้กับเด็กเยาวชนนะได้เรียนรู้นะ ได้เข้าใจเรื่องการสอบธรรมศึกษา ส่วนน้องๆ หนูๆ เด็กๆ นักเรียนหรือว่าผู้ที่สนใจในการสอบธรรมศึกษา ก็ต้องมีความพร้อมนะที่เราจะไปสอบนะ ก็เวลาตั้งแต่ 8 โมงครึ่งเป็นต้นไปนะ ก็ถึงเวลาประมาณสัก 4 โมงเย็นนะ วันที่ 27 นี้ก็ไปสอบตามสนามสอบนะ ที่เรามีรายชื่ออยู่นะ ดังนั้นก็ขอให้เรานะทั้งหลาย เราจะถึงนะนักเรียนนักศึกษา เด็กเยาวชนหรือว่าบุคคลทั่วไปนั้นได้มีการเตรียมความพร้อมนะในการที่จะเข้าสอบต่อไป วันนี้นะก็ได้เนื้อหาสาระนะ โดยเฉพาะงานของคณะสงฆ์เนี่ยก็ถือว่าไปเรื่อยๆ นะ ไม่ได้หยุดนะ เราก็ไปกันเรื่อยๆ ตามบทบาทหน้าที่นะของแต่ละท่านแต่ละคน ก็หวังว่าญาติโยมทั้งหลายนั้นก็จะได้มีส่วนในการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง และสืบอายุพุทธศาสนาของเรานั้นต่อไป ก็ต้องขออนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกับรายการธรรมะทุกช่องทาง ก็ขอให้บุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายนี้ จงสะท้อนย้อนรอยถอยหลังให้กับญาติโยม จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีศีลมีธรรม มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ยิ่งๆ ขึ้นไปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ